สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเอาวิดีโอใน TikTok มาทำเป็นปกจอนะครับ ทุกคนแบบนี้เอาแบบว่าเอานี้ออก ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมี แอป TikTok แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย TikTok เนี่ยครับ พิมพ์ไปว่า TikTok Wallpaper ใช่ป่าวะ ครับให้โหลดเลยนะไอที่มันมีรูปหุ่นยนต์ครับ โหลดเสร็จใช่ไหมครับ ก็เข้าไปที่อยู่TikTok ครับ นะครับ แล้วก็เลือกครับว่าเราอยากได้ไหนครับ
ให้หยุดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกกันครับ ถือว่าอยากได้อันนี้ใช่ปะ อยากได้นะแบบว่าเอ้ยทำไมมันเท่ดีครับ ก็เลย อยากได้ครับ ขั้นตอนแรกครับ กดไปที่จุด3จุดครับ หรือว่ากดแชร์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอของคนอื่น มันมีแชร์ของเรามันจะกดจุด3จุดครับ แล้วก็แบบว่าเลื่อนข้างล่างสุดครับ ฟึบ มันเขียนว่า Line Photo ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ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  นะครับ แล้วก็กดไปครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ นะครับมันจะเขียนว่าปรับใช้ครับ ทำการ กดเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งเป็น นะครับอันที่หนึ่งครับอันที่หนึ่งครับนะครับ ตั้งเป็นภาพหน้าจอหลักหรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากให้เป็น หรือว่าใครอยากให้เป็น หน้าแรกครับหน้าจอเราก็กดอันนี้ครับ เพราะผมจะตั้งให้เป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ กดตั้งไปนะ ก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้มาที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ